ตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลเริ่มออกแล้วนะฮะ แล้วเราก็ลุ้นนะฮะว่าเราจะถูกหวยไหม ต่อ ดวงในการถูกหวยนะฮะ เราเอาเงินมาต่อเพื่อที่จะถูกหวยไปเรื่อยๆ
คนมากจะได้ เออป้าแจ๋วนี่นี่มาขอพรนะเคย
อ่า
คือเป็นเซตเป็นมีเซตก็ได้จ้ะหรือเป็นพวงเล็กนะ
มีเซตอ่า
อ๋อวันนี้ราคามะลิ
อ่ามีแบบ หลายราคา
แต่เขาเคย
เนี่ยสิบเส้นร้อยห้าสิบเจ้า
อ่า
วันนี้
ครับ
เอฟซี
นะคะ
เอาเอาซิปเส้นก็ได้ครับ
เอาเอาชุดเนาะนี้เนาะ
อ่าฮะ
ครับ
เดี๋ยวปีจัดใส่พานให้เนาะ
ครับแล้วต้องเอาพานไว้บนเหมือน
อืม
เอาไว้ไว้ข้างบนเหมือนเดิมเจ้า
เดิมเนาะ ครับ
อืมอ่า
ได้ครับ
สามารถเอาพานไว้ข้างบน
จ้า
ร้านประจำใช่ไหมฮะ
ใช่จ้าเพราะว่านี่ก็คืนนี้ได้เลย
อ่าแล้วเราก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยทางขึ้น
แกตั้ง ตอนนั้นสักสามตอนนี้เกียร์ห้า ก็คือบ่ได้เกาะไว้ก็คือแทบจะติดจะลีนนี่นะ อีดวงก็ขึ้นไป
กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังเป็นโรดทริปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นวันที่สองนะฮะ แล้ววันที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า ก็คือเรา ได้ตรวจหวยนะฮะ แล้วเราก็ถูกรางวัลนะฮะ วันนี้เราก็เลยจะมา ต่อดวงนะฮะ โดยการมาไหว้ วัดพระธาตุดอยคำนะฮะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการมาขอโชคลาภนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะเอาเงินที่ได้จากการถูกหวยมาต่อดวงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ บรรยากาศภายในของวัดพระธาตุดอยคำเป็นยังไงฮะ ตามกันมาเลยค่ะ เดินมาตรงนี้เหรอ วัดพระธาตุดอยคำเปิดเวลาหกโมงปิดหกโมงเย็น
มีกระดิ่งที่จองคำหรือไม่ ผิดคนละวัด สามเนาะ
อ่ามีจุดธูปสามดอก
ไปจุดเหรอ มาไหว้ที่ร้านเขาก็จะให้
เขามีให้ก็คืออุปกรณ์มี
จัดอ่ามีทูบแล้ว
มีธูปและเทียนแล้วก็สวยสวยดอกไม้
นี่ สวยดอกไม้ อันนี้มะลิ
แล้วก็มีดอกมะลิที่จะเอามา
จัดเซตให้เลย
จัดแล้วก็ เพื่อความสะดวกสบายนะฮะ
ถุงนี้เอาไว้ใส่เปลือกมะถั่ว
อ่า แล้วก็เราก็จะไปทำพิธีไหว้สาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ตาม
哎，我跟你讲，刚才我发现了，你等着去撒。你看我们跪到那个里头，爬过去，有一个人带你洒圣水，我带他。
ทำพิธีเสร็จแล้ว
ไว้ไว้ไว้ตรง
ท่องคาถาแล้วใช่ไหมฮะ
หรือ ต้องแล้วต้องตามนี้
ท่องแล้วตามนี้นะฮะ
เพราะว่าตามองไม่เห็นข้างหน้า
แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอา
เอาอันนี้ไปวาง
เอาไปวางตรงบริเวณที่เขาจัดวางเนาะ บรรยากาศมีผู้คนมากมายนะฮะ เอาของมาวาง อ๋อเออต้องแกะ
ก็แกะ
เราต้องแกะพลาสติก
ที่แรปออก
ที่แรปไว้นะฮะออกมา
หรือว่าจริงๆไม่ต้องแกะแต่ว่า ทำเหมือนกันไปหมด
เพราะว่าจะได้เห็นถึงความสวยสดงดงามของดอกไม้
และเป็นมะลิของแพร่
อ่า แล้วก็ไปวางนะฮะ
รีวิวดอกมะลิ
มะลิจริงนะฮะ ไม่จอจี้ อ่าไปว่า อ่าทำพิธีเสร็จแล้ว ตามหารองเท้าก่อนนะฮะ น่าจะหายไปแล้ว
รองเท้าขโมยรองเท้าเลยกัดไว้
เออ นะเจอแล้ว อ่ามะม่วงเขียวเสวยหรือว่าพันธุ์อะไรฮะ
ใหญ่ แมงวันตอมห้องของแต้นะเนี่ย
ของจริงหรือของปลอม
ใบไม้ไม่เคยเหี่ยว
อ่าเขียวตลอด
สรุป
ตอนนี้นะฮะ เราได้ นำดอกมะลินะฮะมาถวายพระเจ้าทันใจแล้วนะฮะที่วัดพระธาตุดอยคำเพื่อทำอะไรคะ ต่อ ดวงในการถูกหวยนะฮะ เราเอาเงินมาต่อเพื่อที่จะถูกหวยไปเรื่อยๆไหมนะฮะ แต่ว่าทำแล้วรู้สึกสบายใจไหมฮะ
ดีอยู่
ดีอยู่นะฮะ ซื้อหวยหมดไป สองร้อย บาท ถูกหวยได้รางวัล สามร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นคงเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วมาซื้อดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิริรวมตอนนี้ได้กำไร สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ สี่สิบ วันข้างหน้าอาจจะได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นจะต้องซื้อ เยอะกว่านี้เออหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะฮะ อี พี นี้ก็ได้นำทุกท่านนะฮะมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุดอยคำเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่มีคนมาไหว้พระนะฮะขอพรนะฮะแล้วก็เสริมดวงชะตานะฮะเนาะแล้วก็มาท่องเที่ยวนะฮะเยี่ยมชมบรรยากาศของวิวนะฮะ ที่เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขานะฮะ อี พี ต่อๆไปก็ติดตามนะว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ